สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ Love Story นะคะ Love Story วันนี้จะเป็นเรื่องราวแบบไหน เป็นเรื่องราวของใคร เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันได้เลยนะคะ โอเค ก่อนอื่นขอดู สถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาก่อนว่าเป็นยังไง จะเป็นเรื่องราวของใครแบบไหนนะคะ X Break up separation The butterfly Express your love Healing family issue Seven of Wands Ten of Wands Two of Swords Three of Pentacles โอเค ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้มันเหมือนกับมีการ เบรกความสัมพันธ์ มีการแยกทาง มีการห่างกันไปนะคะ คือหยุดความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะแบบไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้ติดต่อกันอะไรแบบเนี้ย เพื่อที่ต่างฝ่ายต่างต้องไปค้นหาตัวเอง ระหว่างคุณกับเขา คุณ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่เคยมีครอบครัว หรือเคย คือ อาจจะเป็นเขาที่ มีครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นะคะ มีครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์หมายถึงว่าพ่อแม่ของเขาแยกทางหย่าร้าง เขาเคยมีปมปัญหาครอบครัวตั้งแต่เด็ก แล้วมันทำให้เป็นแผลในใจของเขาฝังอยู่ในใจของเขา หรืออาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะที่เป็นแบบนี้ หรืออาจจะทั้งสองคนที่ต่างคนต่างเคยมีปัญหาหรือมีปม หรือว่า <coughs> บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของเคยมีครอบครัวมาแล้ว แล้วก็เคย ไม่ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ เคยแยกทาง เคยหย่าร้าง เคยมีแผลในใจนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้ที่เป็นคนมีปม มีแผลในใจ เป็นคนมีอดีตอะไรแบบนี้ แล้ว คุณกับเขาอ่ะพอมาคบกันอ่ะ มารู้จักกันมาคบหากันเนี่ย มันมีความรู้สึกดีๆต่อกันนั่นแหละ แต่ว่า มันก็มีปัญหาอื่นๆ เขาอาจจะมีลูกติด หรือคุณอาจจะมีลูกติดอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตที่ยังตามหลอกหลอน ไม่คุณก็เขา หรือทั้งสองฝ่าย แล้วพอมาเจอกันมาคบหากันนะ มันก็เลยแบบ มันไม่ราบรื่นนะคะ มันไม่ smooth ทีนี้ก็ช่วงนี้อาจจะมีปัญหา มีอะไรที่ทำให้คุณสองคนต้องหยุดความสัมพันธ์ หรือว่า นิ่งกันไป เงียบกันไป มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่ต้องให้คิด ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันควรจะเป็นยังไง มันจะไปต่อหรือมันจะพอแค่นี้ มันจะแบบว่า คือ ตัวเขาเองอ่ะ เขาก็อยากจะ ได้เวลาทบทวน อยากมีเวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะได้ทบทวนความรู้สึกของเขา ส่วนคุณ เขาก็อยากให้คุณใช้เวลาตรงเนี้ยที่ห่างกันที่แยกย้ายกันไปเนี่ย ที่ไม่ได้พูดคุยกัน ไปคิดทบทวนในส่วนของคุณ คือต่างฝ่ายต่างจะต้องคิดอะ ต่างฝ่ายต่างต้องมาทบทวนดูว่ายังต้องการกันและกันอยู่ไหม และถ้าต้องการกันและกันน่ะ จะสามารถประคับประคองกันได้ไหม จะหันหน้าเข้าหากัน จะช่วยกัน เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าต่อไปยังไง รูปแบบไหน อะไรแบบนี้ ซึ่งผู้อ่านรู้สึกว่าการหยุดชะงัก การที่หยุดความสัมพันธ์ลงไปเนี่ย มันไม่ได้เป็นการหยุดแบบตัดขาด หรือว่าแบบเลิกลากันแบบ สิ้นเชิงอะค่ะ มันหยุดเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยไปเติบโต ไปเรียนรู้ ไปทบทวนในส่วนของตัวเอง เพื่อที่จะได้เติบโตขึ้น แล้วค่อยมาเจอกัน แล้วค่อยมาคุยกัน เพื่อที่เมื่อเวลาที่คุณกับเขากลับมาเจอกันหรือกลับมาคุยกันเนี่ย มันจะได้ข้ามไปอีก next step ข้ามไปอีกระดับหนึ่ง ลำดับหนึ่ง เพราะว่า ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาอาจจะมองว่าความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอ่ะอาจจะคุยกันมาคบหากันมา แต่มันไม่พัฒนา มันไม่คืบ มันไม่มีอะไรที่แบบดีไปกว่านี้ เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่จะต้องหยุดและไปทบทวน เพราะ มันควรจะมีอะไรที่พัฒนาได้แล้ว มันควรจะมีอะไรที่เหมือนแบบก้าวไปอีก step หนึ่งแล้วอะ แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ คือมันไปต่อไม่ได้ มันก้าวไปอีก step หนึ่งไม่ได้ ไม่รู้มันติดปัญหาอะไรบ้างอะนะ แต่ว่าเนี่ยน่าจะเยอะอยู่นะคะ <laughs> ปัญหาน่าจะเยอะอยู่แหละ ทีนี้มันก็เลยเหมือนแบบอาจจะต้องแยกย้ายกันไปแก้ปัญหาของแต่ละคนไหม เช่นเขาอาจจะยังมีครอบครัวอยู่ หรือคุณอาจจะยังมีคนของคุณอยู่ ต่างฝ่ายต่างต้องแยกกันไปก่อนไหม ไปเคลียร์ฝั่งของตัวเองให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยกลับมาคุยกัน เพื่อที่จะได้ก้าวไป step ถัดไปได้อย่างสะดวกสบายอะไรแบบเนี้ย หรือเขาอาจจะเลิกกับคนของเขาแล้ว คุณอาจจะเลิกกับคนของคุณแล้ว แต่ว่าอาจจะมีลูกติดไหม อาจจะต้องไปเคลียร์กับลูกไหม อะไรแบบเนี้ย หรือถ้าไม่มีใครจริงๆ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัว อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวที่แบบเป็นปมในใจที่ติดมาตั้งแต่ในอดีต ตั้งแต่เขาเป็นเด็ก หรือว่าตั้งแต่ที่คุณเป็นเด็ก คุณอาจจะแบบ เคยอยู่กับครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ มีอะไรที่แบบขาดหายไปอะไรอย่างเงี้ย คือต่างฝ่ายต่างมีปัญหา จะต้องไปแก้ไขปัญหาของตัวเองก่อน ก่อนที่จะกลับมาเจอกัน ก่อนที่จะกลับมาจูนกันใหม่ แยกย้ายกันไปเติบโตมากกว่านะคะ ไม่ได้แบบว่า เลิกแล้วเลิกเลย ไม่ได้ตัดขาดอะไรกันแบบนั้นน่ะ มันเหมือนแบบให้เวลากันและกันมากกว่า ทีนี้ ขอดูลักษณะของเขาหน่อยสิ เขาคนนี้เนี่ย ลักษณะเป็นยังไงเอ่ย Three of Wands Ten of Wands Page of Cups Two of Wands Queen of Cups Two of Cups มีสองธาตุที่โผล่ออกมาเนาะ ธาตุน้ำกับธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำก็มีนกรกฎพิจิก มีมังกรโผล่มาปิดท้าย เขาคนนี้ ผู้อ่านคิดว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ emotional เป็นคนที่ มีอารมณ์ที่ อ่อนไหว เป็นคนมีอารมณ์อ่อนไหว อารมณ์ศิลปิน เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนขยันอดทนมุมานะพยายามนะคะ แล้วก็มีการวางแผนอนาคต ที่ดี เป็นคนที่แบบไม่ได้มองแค่วันนี้พรุ่งนี้หรือว่าใช้ชีวิตไปวันๆ แต่เขาเป็นคนที่แบบมีการวางแผนอนาคตว่า เขาต้องการอะไรในอนาคต เขาอยากจะ มีอะไร อยากจะมีบ้าน มีรถ มีครอบครัว มีธุรกิจ มีอะไรแบบเนี้ย คือมีการวางแผน แล้วเขาก็รู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรยังไง จะต้องพยายามยังไง เป็นคนมีการวางแผน มีทิศทาง มีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่น่าจะมีความสามารถทางด้านศิลปะ หรือว่าชอบศิลปะ เป็นคนที่แบบ อารมณ์สุนทรี นะคะ อาจจะชอบธรรมชาติด้วย ชอบศิลปะ ชอบเสพงานศิลป์ แล้วก็หรืออาจจะมีความสามารถในการที่แบบ ทำงานศิลปะเองได้ด้วย แล้วก็ อาจจะชอบท่องเที่ยวแบบแนวธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอยู่ในสังคมนะคะ แล้วก็ <chuckles> เขาเป็นคนเหมือนแบบบางครั้งก็เหมือนจะใจร้อนน่ะ แต่บางครั้งก็ เหมือนจะใจเย็น ก็ไม่เชิงใจเย็นหรอก เป็นคนใจร้อนแหละ เป็นคน เหมือนแบบถ้ามีเป้าหมายอะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ ถ้าอยากได้อะไรคือเขาก็จะพยายามทำ เขาเป็นคนที่มี passion ในตัวเอง ใจเย็นก็เป็นบางครั้ง แต่ก็ไม่ถึงกับใจเย็นมากอะไรแบบนี้ แต่แบบเขาเป็นคนที่ emotional เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวนะคะ มีความอ่อนโยนอยู่ในตัว มีความอ่อนโยน มีความนุ่มนวล มีความโรแมนติกอยู่ในตัว อาจจะชอบดูแลคนอื่น มีมุมน่ารักนะคะ แล้วก็ แต่เวลาที่เขาทุ่มเทกับอะไรเนี่ย เขาทุ่มเทมากๆเลยนะ เขาทุ่มเทเขาจริงจังมากๆ แบบ หัวปักหัวปำ เช่นถ้าเขาแบบ โฟกัสเรื่องงานอะ เขาก็จะแบบว่าทำแต่งานงานงานจนแบบ เช่นทำงานเขาจะแบบปิดโทรศัพท์ ไม่รับโทรศัพท์ ไม่คุย ไม่อะไรทั้งสิ้น คือจะโฟกัสเรื่องงาน แล้วจะต้องเป็นไปตามแผนตามเป้าหมายที่เขาวางไว้ เพราะเขาแบบ ก็อย่างที่บอกเขามีแผนการ เขาวางแผนเอาไว้แล้วว่าอยากจะให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็ทุ่มเทมากๆ เขาจะเป็นคนแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบว่าเขาทำงานอยู่แล้วคุณแบบส่งข้อความไปเขาไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีทำให้คุณงอนได้บ้างเพราะแบบ เวลาเขาทำอะไรเขาจริงจังแล้วเขาจะโฟกัสแต่เรื่องนั้นเรื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเวลาเขาให้เวลาคุณ ถ้าเวลาเขาอยู่กับคุณ ก็คือเขาก็ให้คุณเต็มที่นะเขาก็ทุ่มเทให้คุณเต็มที่เหมือนกันนะ ทีนี้ อันนี้คือลักษณะนิสัยของเขาเนาะ ทีนี้มาดูกันว่าแล้วเขาอะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ Nine of Pentacles Seven of Wands Page of Pentacles King of Pentacles <laughs> คราวนี้แบบมีแต่เหรียญออกมา King of Wands Five of Swords Queen of Cups Six of Cups เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณมากนะ มีความเป็นห่วงเป็นใย มีความคิดถึง มีความห่วงหาอาวรณ์ แล้วก็คือความรู้สึกของเขาที่มีให้คุณนะมันยังคงดีอยู่ มันยังมั่นคงอยู่นะ เขาก็ ไม่ได้ไปมีคนอื่นนะ เขาถ้าตอนนี้คุณกับเขาไม่ได้ติดต่อกัน ไม่ได้คุยกัน เขาเงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณสงสัยว่าเขามีคนอื่นไหม ไม่มีนะคะ ยังไม่มีใครนะ แล้วก็ คือเขาเหมือนแบบช่วงนี้เขาก็ไปใช้เวลาของเขาไปใช้ชีวิตของเขา ก็มีคิดถึงคุณบ้าง มันบางครั้ง และผู้อ่านรู้สึกว่าเขาเองอ่ะก็มีแผนการสำหรับคุณอยู่แล้ว อย่างที่บอกคนคนนี้ชอบวางแผนวางแผนอนาคตล่วงหน้าว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ควรจะไปที่ทางไหน เขาก็เหมือนจะมีแผนเอาไว้คร่าวๆ แต่เขาก็อย่างที่บอกว่าเขาต้องการให้คุณกับเขาแยกย้ายกันไปเพื่อเติบโต เพื่อไปเยียวยาตัวเอง เพื่อไปแก้ไขปัญหาของตัวเองก่อนที่จะกลับมาเจอกัน เนี่ยปัญหามีอะไร เขาก็แยกไปแก้ปัญหาของฝั่งเขาก่อน ส่วนคุณมีปัญหาอะไร คุณก็ต้องไปจัดการปัญหาทางฝั่งคุณอะไรแบบเนี้ย แต่ช่วงเนี้ยเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครความรู้สึกที่เขามีให้คุณยังไง มันก็ยังอยู่อย่างนั้น แล้วเขาก็ยังรอคอยโอกาสที่จะกลับมานะคะ เขายังรอคอยโอกาสที่คุณกับเขาอ่ะจะได้กลับมาเจอกัน จะได้กลับมาพูดคุยกัน กลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ เพียงแต่ว่า มันอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ แต่มันก็อยู่ในแผนการของเขาที่จะกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรมาก ไปใช้เวลาช่วงนี้เนี่ยจัดการปัญหาของคุณก่อน ดูซิว่าแล้วในอนาคตเนี่ย คนคนนี้เขาจะ take action อะไร เขาจะทำอะไรไหม Three of Swords Ten of Wands Seven of Swords The Emperor Queen of Wands Temperance Five of Wands Ace of Cups คือผู้อ่านยังมีความรู้สึกว่า เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอาจจะต้อง take time นานหน่อย ใช้เวลานานหน่อยนะคะ เพราะว่า ถามว่าเขาจะ take action อะไรยังไงเนี่ย เหมือนว่าเขาก็ยังติดอยู่กับปัญหาของเขาอยู่ ยังต้องไปจัดการปัญหาแก้ไขปัญหาของเขาอยู่ ถ้าปัญหาไม่จบ เคลียร์ไม่เสร็จ เคลียร์ไม่จบ เคลียร์ไม่ได้ เขาก็ยังไม่มาหาคุณ ยังไม่กลับมาหาคุณ และมีความรู้สึกว่าน่าจะนานอยู่เหมือนกัน อาจจะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน แต่เมื่อกี้บอกว่าเขาไม่ได้มีใคร คือผู้อ่านคิดว่าอย่างนี้นะ เขาอาจจะแบบ เคยมีครอบครัวหรือเปล่า อันนี้กรณีที่หนึ่งก็คือเขาเคยมีครอบครัวหรือเคยมีแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ค่อนข้างจะไปทางครอบครัวมากกว่าที่แบบเคยแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือมัน แยกกันแล้วอะ คือไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่อาจจะยังมีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน แล้วแบบมันยังไม่ขาด มันยังไม่จบ แต่คือทางความรู้สึกของเขาคือมันไม่มีความผูกพัน ไม่มีความรัก ฉันสามีภรรยา อะไรแล้ว คือในด้านความรู้สึกอะเขาจบแล้ว มันเหมือนกับว่าเขาโสด แล้วมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นมานานแล้วด้วย เพียงแต่ว่า มันยังจบเรื่องอื่นๆไม่ได้ มันยังมีปัญหาค้างคาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันยังเคลียร์ไม่จบ แล้วเขาก็ไม่อยากจะเอา คุณเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะแบบ ทำให้เรื่องยุ่งยาก มันจะมีปัญหา คุณก็จะแบบเข้ามาแบบ มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ ในเรื่องของความรู้สึกของเขา มันเป็นความรู้สึกเก่าๆของเขาที่เขาจะต้องไปเคลียร์กับความรู้สึกของเขาเองก่อน เขาเองเนี่ยเคยมีปัญหา เคยมีความรู้สึกเจ็บปวด อย่างที่บอกว่าคนคนนี้เป็นคน emotional เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวอะค่ะ เขาอาจจะแบบ มีบาดแผลในใจ เคยมีแผลในใจแล้วมันไม่หายสักทีอะ เขาจะต้องไปเคลียร์ ส่วนนั้นของเขาก่อน ก่อนที่เขาจะกลับมาหาคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะ take action ก็คือเขาจะไปจัดการตัวเอง เขาจะไปเคลียร์ปัญหาของตัวเอง เมื่อจัดการอะไรทุกอย่างได้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เขาถึงจะ contact คุณมา เขาถึงจะติดต่อคุณมา เขาถึงจะย้อนกลับมาเจรจากลับมาพูดคุย Ace of Cups มาปิดท้าย ก็ เดี๋ยวเขาก็จะมาขอความรักคุณ แต่เขาจะมาในเวอร์ชั่นที่เขามั่นคงแล้ว มาในเวอร์ชั่นที่เขาแบบ เหมือนแบบปลดปล่อยตัวเองได้แล้วอะค่ะ พร้อมแล้วที่จะสานสัมพันธ์กับคุณอะไรแบบเนี้ย อือฮึ โอเค เพราะฉะนั้น ก็คงต้องบอกว่าต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ แล้วก็ให้เวลาตัวคุณเองด้วย ถ้าคุณมีปัญหาฝั่งคุณมีปัญหา คุณก็ไปแก้ปัญหาฝั่งคุณซะ นะ ยิ่งแก้ได้เร็วเท่าไหร่ มันก็จะได้กลับมา เจอกันกลับมาคบหากันใหม่อีกครั้งหนึ่งได้เร็วมากขึ้นนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ Love Story ก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ